โรงเรียนบ้านแม่อูคอ ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลบ้านแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง มีนายสายัณห์ กันทิยะ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
สวัสดีครับ ผมสายยันคดีครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่อูคอ
เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก สภาพโดยรวมโรงเรียนบ้านแม่อูคอเป็นหุบเขาล้อมรอบ มีสถานที่ท่องเที่ยว เช่น ทุ่งดอกบัวตอง อาชีพหลักของประชากร คือการเกษตร
โรงเรียนบ้านแม่อูคอ เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนคุณธรรมระดับสองดาว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านแม่อูคอ มีรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีเอกสารประกอบการพิจารณา ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านแม่อูคอ มีการจัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน
ที่นี่โรงเรียนบ้านแม่อูคอมีบรรยากาศร่มรื่น มีสนามเปตองขนาดมาตรฐานก้อนหินเกรดเอมาจากต่างประเทศ สนามวอลเลย์บอลแฮนด์เมด ครูเขาตั้งใจทาสีพื้นกันกระแทก และมีเศรษฐกิจพอเพียงครบวงจร และมีห้องสมุดมีชีวิต โรงเรียนเรามีห้องคอมพิวเตอร์
โรงเรียนบ้านแม่อูคอ เป็นพื้นที่ปลอดภัย พื้นที่สร้างพลังใจ และสร้างความสุขของสมาชิกโรงเรียน เพราะความเก่ง ความดี ความสุข เป็นคุณสมบัติที่เป็นองค์รวม ย่อมสร้างความเติบโตบนพื้นที่ของโรงเรียน การแบ่งปัน มีความสุข ทำให้ครูอยากไปโรงเรียน ด้วยพลังจากภายใน เพราะโรงเรียนมีรัก ไม่ใช่เพราะมีเรียนหรือมีงานโรงเรียนบ้านแม่อูคอ สร้างคนที่หลากหลายและเติบโต โดยมีจิตสำนึกต่อสังคม รู้หน้าที่ของตนเองเป็นอย่างดี โรงเรียนที่น่าอยู่สำหรับคุณครู คือโรงเรียนที่อยากมาทำงานทุกวัน อยากมาใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตอยู่ที่โรงเรียน สุขที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆ ถึงเวลาเลิกงานก็ยังไม่อยากกลับบ้าน เพราะได้ยิ้มและหัวเราะ โรงเรียนที่จะสอนคุณธรรม คือโรงเรียนที่ทำงานเป็นทีม แม้โครงสร้างโรงเรียนจะเป็นสายบังคับบัญชา แต่บรรยากาศของการทำงานเป็นทีม ที่เชื่อมโยงกิจกรรมสู่เป้าหมายผลลัพธ์ คือทำให้นักเรียน เก่ง ดี มีความสุข ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม มีกระบวนการบริหารที่มีระบบ ผู้บริหารปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ รวมทั้งมีความพึงพอใจด้านการโปร่งใสเป็นธรรมจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นักเรียนที่มีคุณธรรม เกิดจากครูที่มีคุณธรรม แต่ครูที่มีคุณธรรมจะเกิดขึ้นได้ เพราะโรงเรียนที่มีการบริหารงานเชิงคุณธรรมของผู้บริหารโรงเรียน ถ้าผู้อำนวยการโรงเรียนบริหารงานตามระเบียบราชการ หรือระเบียบโรงเรียน ไม่เพียงพอที่จะสนับสนุนครู และแน่นอนว่าหากคุณครูคุณธรรมไม่เกิดขึ้นในโรงเรียน นักเรียนที่เก่ง ดี มีความสุข ก็จะไม่เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ผู้บริหารโรงเรียนบ้านแม่อูคอ จะมีการบริหารด้วยคุณธรรม มีความยุติธรรม ดูแลเอาใจใส่ เน้นให้ทุกคนมีส่วนร่วม แบ่งปัน เปิดใจ ยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มีความชัดเจน มีเป้าหมาย และวิธีการที่เน้นการทำผลลัพธ์ที่สำเร็จ มองถูก ไม่จับผิด เป็น mindset ที่ผู้บริหารประยุกต์ใช้ เพื่อแสวงหาจุดเด่นจุดดีที่ภาคภูมิใจ
ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม ครูโรงเรียนบ้านแม่อูคอ มีการสร้างห้องเรียนแห่งความสุข ห้องเรียนที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม มีการทำกิจกรรมอย่างสนุก เป็นห้องเรียนที่ครูทุกคนอยากทำให้ห้องเรียนมีความสุข มีการจัดการเรียนรู้ปลูกฝังประเมินคุณธรรม จริยธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ มีสื่อ มีนวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ได้จริง ครูโรงเรียนบ้านแม่อูคอ มีการออกแบบกิจกรรมและวิธีการสอนที่น่าสนใจ ทำให้นักเรียนได้เล่น ได้จับ ได้คิด ได้พูด และได้หัวเราะ มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ครูโรงเรียนบ้านแม่อูคอ มีการสร้างเครือข่ายในโรงเรียน นอกโรงเรียนจนถึงหน่วยงานอื่นๆ และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ครูโรงเรียนบ้านแม่อูคอ มีความประพฤติปฏิบัติที่สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ เพื่อเป็นการปลูกฝังห้องเรียนแห่งความสุข ปลูกด้วยความรักความเมตตา มีแต่คำชื่นชม มีแต่ความสุข ความปลอดภัย และมีรอยยิ้ม ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม เพราะการบ่มเพาะคุณธรรม คือการฝึกให้นักเรียนคิด ให้นักเรียนลงมือปฏิบัติ นักเรียนมีโครงงานคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีการนำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรม เป็นผู้นำทางคุณธรรม มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบ กล้าแสดงออก มีการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วม มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนที่เพิ่มขึ้น เป็นไปในทิศทางที่ดี เด็กเก่งก็มีความสำคัญ เด็กดีและมีความสุขก็มีความสำคัญเช่นกัน สร้างสรรค์คนดีมีวินัย ด้วยกระบวนการมักดี หนทางแห่งการทำดี M. Moral คุณธรรม คือการปลูกฝังนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่อูคอ ให้เป็นคนที่มีคุณธรรม มีจิตอาสา U Usual คือการทำทุกอย่างให้เป็นปกติ เป็นกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการนอกจากการจัดการเรียนการสอน K Knowledge ความรู้ คือการจัดกิจกรรมหรือโครงการต่างๆด้านความรู้ทางวิชาการ ให้นักเรียนทุกคนในโรงเรียนได้มีส่วนในการรับรู้ D Develop การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คือการดำเนินกิจกรรมโครงการใดๆ จะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน